ทุกคน ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปบนเขาแล้ว ไปดูหน้าบ้านมีใครมาไหม ครบ แดง วิลลี่เจะตูบ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนะ เดี๋ยวฉันให้ข้าวให้พวกเธอก่อน โอเค เอาเนี่ย นะฉันจะขึ้นไปบนเขาแล้ว ทุกคน ตอนนี้ถึงบนเขาแล้ว เด็กๆ หวัดดีมาแมว มาแมว มาวิน ลอลลิง ยังไงมาแมวจ้าขาวอ่ะขาวขาวมาทักทายหน่อยลูกอ๋อขาวจ้ะอ๋อขาว มาซิง มาซิงจ้ะแดงดำ ดำมาทักทาย โอเค เอามาเดินมาเดินมาเอาเดินมาเดินมา ทำอะไรเป็นกลุ่มอะ เอามาแมมเดินมาแล้วเหรอ เดินมาแล้วเหรอ มาแมมเดินมาแล้วเหรอ เอาเดินมาเดินมา เร็ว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  เอา หนูมาคนเดียว แต่มอมแมมมาที่รักฉันเนี่ยโนมอมแมม มอมแมมรักฉันนะ เอ้มอมแมมรักฉันคนเดียวเลยเนี่ย โอ้ฉันอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย อุ้มหน่อยเดี๋ยวก่อน มอมแมมมาคนเดียวเอาอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย มีแต่มอมแมมนี่เนาะรักฉันเนี่ยพวกนั้นไม่มาเลยพวกนั้นทำอะไรมัวเสริมหล่อเสริมสวยกัน ไอ้หนูรักคุณหนูรักคุณไอ้มอมแมม หนูอยากจะเดิน เดิน มอมแมม มาวินเสื้อมาช้านะ เสริมหล่อโอ้จ้ะหล่อลิง จ้ะมาวิน มาวิน จ้ะ มันจะกอด วินกอด มาวิน มาวินนี่เหมือนนาโนะเลย โอเค ไปกินข้าวกัน มานี่เด้อ มาแม่ เดิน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  เดิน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  เดินเดิน เดินมาวินเธอแดนมาวิน เธอแดนมาดาริ่งเธอแดนดิแดนกันดิแดนกันเป็นทีมเป็นทีม เอามานี่เร็วมานี่เร็ว เอามานี่เร็ว เอาอย่างซิ่งเขาจะมาแดนกันนะอย่างซิ่งจะมาแดนกันดิเขาจะมาแดนกันนะ โอเคโอเคโอเคไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น นะนะนะอย่า เพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เย็นเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น เอามานี่มานี่ เอามาวินมาวินมานี่มาวิน ว่าไง อ๋อ อ๋อเลยอันนั้นนั่น เออ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บเราแป๊บเราแป๊บ เดี๋ยวก่อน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  ใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น แบ่งกันกิน กินหนักเลยเนี่ย
ถ้าเฮามาเฮากายไปนะ นอนมันเละตาพอ <laughs> เลยเฮานะ แลตาพอตัว
เออเดี๋ยวเอาร่างมันกัน
อืม
โอ้โหเนี่ย
เฮาไปทางใดก็แลตาพอด้วยเฮาหลักพอมันนะ
น้ำเปล่าอะดีที่สุดมันต้องน้มละน้ำเปล่ามันกินจริงครับ เขาบอกมันหมาใหญ่แล้ว น้ำ โดโดนี่เนี่ยโดโดมันให้จับแล้วนะแต่ก่อนมันค้างนะโอ้เจแววโอ้เจแววน่ารักเสมอนี่โดโด ขอบคุณฉันยัง แต่ก่อนหลุมได้นะครับเนี่ยขอบคุณแล้วโอเค
เวลานี่มามันเลนมันเลนมาขี่
แล้วมันตัวเบลเลอร์เทอร์แล้วมันนอนสองเบาะเลยเหรอ หัวไปพาดเบาะลุงจรนะ หญิงเธอนอนได้แล้ว นอนได้แล้วไปพากันนอนได้แล้ว หญิงจะมา ส่งคุณย่าฝันดีอ๋อเหรอจ้ะ หญิงมาส่งขอให้คุณย่าฝันดีค่ะถ้าคุณย่าชมขอคุณย่าสุขภาพแข็งแรงค่ะ อ๋อเหรอ โอเคงั้นเธอก็ไปนอนได้ละ ส่ง คุณย่าเสร็จแล้วไปนอน มานอนได้ละ หญิงมานอนได้ละ โนเรียกเลยนะ โนเรียกหยีฟันขาวเลยไปนอนไป ไปนอน เธอเรียกยังไงโนเธอหยีฟันนะหน้ายิ่งแก่ ทำอย่างหน้ายิ่งแก่นะ ไม่ซ้ำนอนละ ไปนอนเดี๋ยวนี้หญิงไปนอนไปนอนที่ของเธอ โนเสียงเธอเนี่ย หญิงไปนอนที่ของเธอไปนอนตรงโน้น ไปนอน เอาไปนอนเลย กลับไปกัน โนเธอเป็นอะไรของเธอ หรือวอร์มเสียง <laughs> วอร์มเสียง ลุกแล้ว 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 เป็นอะไรสุดสาว คนล่ำเธอนอนนี่ <laughs> อาดลาดมากเลย โอเค ฝันดีครับทุกคน ราตรีสวัสดิ์ Good night อะไรจอมยุทธหญิง ฮะ จอมยุทธดำ แหมยีนินจา ยีนินจา เธอดูอะไร เธอดูอะไร ไปมา ไปมาเลย ไป ยินจ้า ยินจ้า ไปกินข้าว หนูซิงนี่แบบดูสายตาเขานี่ เขาเป็นนักล่า จะเป็นนักล่าใช่ไหมหนูซิง จะเป็นนักล่าใช่ไหม นักล่า แหม ไม่สาวนักล่า พอฟังเสียงนก ใบไม้ นะใบไม้ <laughs> ตองมากเลย ยีนักล่าตอง เห็นใบไม้ร่วงวิ่งไปแล้ว คุณนายกลับแล้ว ไหนวะ พ่อ ไปได้ละ ไปโอเค คุณนายเอาเขามัดไว้ ไปแล้ว